ยี่สิบ คำตรงข้ามเป็นคำศัพท์พื้นฐานนะคะ อยากกลับมาท่องอย่าลืมเซฟเอาไว้ดูค่ะ ไป 가다 มา 오다 น้อย 적다 มาก 많다 มืด 어둡다 สว่าง 밝다 ยาว 길다 สั้น 짧다 รู้ 알다 ไม่รู้ 모르다 หนาว 춥다 ร้อน 덥다 ไกล 멀다 อยู่ใกล้ 가깝다 หนัก 무겁다 เบา 가볍다 ดี 좋다 เลว 나쁘다 สนุก 재미있다 ไม่สนุก 재미없다 หุ่นดี 날씬하다 อ้วน 뚱뚱하다 ขี้เกียจ 게으르다 ขยัน 부지런하다 กว้าง 넓다 แคบ 좁다 เป็นไปได้ 가능하다 เป็นไปไม่ได้ 불가능하다 หน้าตาดี 잘생기다 หน้าตาไม่ดี 못생기다 บน 위 ข้างล่าง 아래 เร็ว 빠르다 ช้า 느리다 บางบาง 얇다 นี่บางแบบนี้หนา 두껍다 หนา อร่อย 맛있다 ไม่อร่อย 맛없다 มี 있다 ไม่มี 없다.